ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยนะครับว่า สมาคมโหรแห่งนี้เขามีทีเด็ดอะไรทำไมถึงอยู่มาถึง 50 กว่าปี โดยที่มีลูกศิษย์ลูกหาที่ผลิตออกมาเยอะมาก และที่สำคัญครับ การทำนายการพยากรณ์ในแต่ละเรื่อง แม่นมากครับ ท่านผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าที่มาที่ไปของสมาคมนี้เป็นอย่างไร ติดตามผมมาครับ ครับและที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือผมนะครับ เป็นท่านนายกและรองนายกของสมาคมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันอาจารย์ฐานิกาพิสาเอกนาม บุตรสาวพ่อครูดวงสุริยเนตร และผู้สืบทอดเจตนารมณ์ในการสอนวิชาโหราศาสตร์พม่า ได้แทนท่านนะคะพ่อครูดวงนะคะ เหมือน ตั้งแต่โหราศาสตร์เบื้องต้น นะคะ แล้วก็ไพ่มหาจักรพรรดิก็เป็นวิชาหนึ่ง นะคะในอีกหลายๆวิชาของพ่อครูดวงสุริยเนตรนะคะได้แต่ว่าวิชาโหราศาสตร์ ไพ่มหาจักรพรรดินี้ให้เลขาสมาคมคืออาจารย์ถาอาจารย์ณภัคนิสาวิรุณเศรษฐ์เป็นผู้ถ่ายทอดนะคะแล้วก็ประจำอยู่ที่สมาคมทุกวันเราจะมีหมอดูประจำอยู่ที่สมาคมที่วัดเอี่ยมวรนุช สี่แยกบางขุนพรหมและที่ วัดเทพนารีจรัญ68 ใกล้สี่แยก บางพลัดค่ะนะคะเบอร์ที่ติดต่อนะคะกับนายกสมาคมก็คือ 095 954 2965 นะคะทั้งจะเรียนทั้งจะดูดวงหรือจะดูในศาสตร์อื่นนะคะจะเรียนในวิชาใดก็ตามนะคะติดต่อได้เลยค่ะ นะคะยินดีค่ะนะคะแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
ครับทีนี้มาทางอาจารย์ปันครับ รองนายกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอาจารย์ปัญชลีประจักษ์เกตนะคะ เป็นรองนายกสมาคม และเป็นวิทยากรผู้สอน วิชาต่างๆ ซึ่งเสือเองเป็นคนที่ร่างตั้งสรรค์มานะคะ ก็คือไพ่มหาพุทธะไพ่ต้นไม้ดาว แล้วก็ไพ่เทพฤทธิ์ไอคุปนอกจากนั้นก็ยังมีไพ่ฮวงจุ้ยเก้าดาวบินค่ะ แต่ที่สอนเป็นหลักตอนนี้นะคะ เป็นไพ่ต้นไม้ดาวกับฮวงจุ้ยเก้าดาวบิน ถ้าสนใจจะมาเรียนหรือมาดูดวงนะคะ ติดต่ออาจารย์ปั่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0909641665 ค่ะ เข้ามาร่วมรับการพยากรณ์กับพวกเราทั้งได้บุญ ทั้งอิ่มใจ ทั้งอิ่มบุญนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ครับสำหรับ หนังสือที่ผมถืออยู่นี่เป็นผลงานของอาจารย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เล่มนี้เป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นไพ่ตำนานของเทพเจ้าแห่งอียิปต์นะคะ มีการดูแล้วก็มีดูแล้วก็มีการแก้ไขโดยการทำบุญไหว้พระนะตามศาสตร์ของโหรพม่า คือวิชาของอาจารย์พ่อนี่อัศจรรย์มาก คือสามารถเอาประยุกต์ได้หลาย หลายวิชาเลยเขาตอนที่เราจะทำหนังสือเขียนหนังสือเล่มนี้ไปขออนุญาตท่าน ท่านบอกเอาเลยลูก ถ้าเอาของพระบิดาพ่อเข้าไปเลย
โอ้ เอาโหราศาสตร์พม่า
พระสงฆ์ทุกอย่างเอามันบวกใน
ประยุกต์เข้าในไพ่
ค่ะ
ไพ่หมดเลย
แล้วก็ออกมาเป็นไพ่เทพฤทธิ์ที่เป็นตำนานของเทพอยู่ข้างใน
อันนั้นคือส่วนหนึ่งเป็นตำนานของเทพเจ้าอียิปต์นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนที่ตำนานของเทพเจ้าไทย แล้วก็เซียน แล้วก็เต๋า
โอ้โห
นะ อันนั้นคือไพ่ มหาพุทธะ
เรียกว่าครบเลยอันนี้ครบเลยนะครับ
ส่วนไพ่ และอันนี้ก็ยังสามารถเข้าไพ่ฮวงจุ้ยได้อีก อันนี้คือเข้าตำนานของเทพเซียนพุทธ
ครับ
นะคะ มีวิธีแก้ไขเหมือนกัน ดูแล้วสามารถแก้ได้นะคะ ถ้าสนใจมาเรียนเนี่ยแก้ได้ตัวเองอันนี
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมอันนี้ครับ
้เป็นไพ่ที่เข้ากับฮวงจุ้ยค่ะ วางเป็นฮวงจุ้ย8ทิศนะคะ และสามารถดูว่าบ้านเราเสียตรงจุดไหน สามารถแก้ตรงไหนได้
เดี๋ยวนะอาจารย์ปกติฮวงจุ้ยเขาต้องไปดูที่บ้าน อันนี้ดูผ่านไพ่ได้ด้วย
เราดูฐานไพ่ได้เลยค่ะ เรารู้ว่าบ้านคุณเสียตรงไหน แล้วเราก็สามารถจะไปแนะนำให้แก้หรือไปวัดฮวงจุ้ยจริงที่นั่นได้เลย
เอาแล้วจาก ลูกค้าที่เขาเคยมาหาอาจารย์เนี่ยเขาดูจากตรงนี้เนี่ย ผลตอบรับ ตรงกับที่บ้านเขาไหมอาจารย์
อันนี้ดีโดยมากเราได้ลูกค้ามาจากการเปิดไพ่ชุดนี้นะคะ คือเปิดดูว่าบ้านคุณไม่ดีตรงไหน แล้วเราก็ไปดูเขาแนะเขาเชิญไปดูชัยภูมิจริง
แล้วก็ตรงกันด้วย
ค่ะตรงตามนั้นด้วย
โอ้ ท่านผู้ชมครับ
อันนี้เราวัดมาหลายหลายคนแล้วค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าสมาคมตั้งมา50กว่าปีแล้ว54ปีนะครับแล้วก็วิชาต่างๆเหล่านี้ก็อยู่กับสมาคมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
อาจารย์แต่ละท่าน แต่งเองแล้วก็มีลิขสิทธิ์เองด้วยโดยเฉพาะของ อาจารย์ถาท่านนายก ก็มีหนังสือตำราของอาจารย์พ่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ตั้งแต่ปี52นะที่ออกวางตลาดนะ
โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมครับ52นะครับรับประกันความแม่นแน่นอนตอนนี้อาจารย์ผม
ค่ะ
ชอบอันนี้มากเลยไพ่
แนะนำไพ่
มหาจักรพรรดิค่ะ
มหาจักรพรรดิเรียนยากไหมอาจารย์
ไม่ยากค่ะนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงนะคะต้นไม้นะชีวิตคนนะอาจารย์พ่อบอกว่าเปรียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง
ครับ
ต้องมีรากแก้ว นะคะรากแก้วก็คือแผ่ขยายถูกไหมคะมีรากแก้วต้องมีปลูกแล้วต้องได้ทานผลมันตลอดไปจะไม่เหมือนกับพันไม้ล้มลุกเช่นต้นแตงโม
ครับ
ถ้าแตงโมนี้ทานลูกได้ครั้งเดียวแต่ถ้าจะทานต่อไปอีกคือต้องรื้อแล้วปลูกใหม่แล้วทำยังไงถ้าชีวิตคุณเหมือนพันไม้เลื้อย
ครับ
นั่นคือภาคพิธีกรรม
อ
ที่คุณจะต้อืงนำไปไหว้เองและท่านก็จะมีนะคะในเรื่องของการที่จะต้อง
ม
ใช้สิ่งของนะคะซึ่งไม่ยากเลยแล้วก็นำไปไหว้นะคะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามดาวที่คุณดวงของคุณท่านจะใช้คำว่าจิตความศรัทธาความเชื่อมั่นเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณถึงบอกกรรมแก้ให้เป็นศูนย์ไม่ได้แต่ทุเลากรรมผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เบาจนคุณเกิดปัญญาแล้วก็ทำให้คุณได้มีชีวิตที่มีความสุขนะคะจะดังมากในเรื่องพิธีกรรมของพม่าค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ3คำนะครับจิต ศรัทธาความเชื่อมั่นหรือที่ภาษาต่างประเทศก็เรียกว่า
ความเชื่อมั่น
positive thinking ก็คือการคิดบวก
ค่ะ
นะครับเมื่อคิดบวกเนี่ย3คำนี้จะก่อเกิดอานุภาพทันทีทีนี้อาจารย์ครับ ไพ่มหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หน้าไพ่ จะต่างกับไพ่ทาโร่ยังไงบ้างอาจารย์
ก็เป็นเหมือนแบบไพ่ป๊อกเลยแหละค่ะ
ฮะเหรอครับดูได้ไหมดูได้ไหมครับ
นะคะ ก็คือไพ่ป๊อกเลยค่ะนะคะเป็นไพ่ป๊อกเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าไพ่ป๊อกเนี่ยก็อาจจะมีเป็นไพ่ป๊อกของก็ไพ่ป๊อกธรรมดาที่เป็นที่ แต่ห้ามนำไปใช้ในการที่จะไปเล่นนะคะ
อ่าครับ
นะแล้วก็ต้องบูชาแล้วเราจะมีบทสวดของท่านในการที่ หมอดูนะคะผู้ที่เรียนไพ่ต่อจากอาจารย์นสา
ครับ
นะคะเลขาสมาคมเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นผู้สอนแล้วก็เขาจะสอนด้วยนะคะว่า
อ๋อ
ในการสวดของอาจารย์พ่อนั้นจะต้องใช้บทสวดอะไร
อื
นะคะที่เป็นการชี้นำแนะแนวทาง
ม ครับ
ให้ชีวิตและต้องบอกเลยว่าโคตระแม่น
ครับแล้วอย่างแต่ละคอร์สอย่างเช่นของอาจารย์ปันนะครับในแต่ละคอร์สเนี่ยนะครับ
มากมากค่ะ
ใช้เวลาเรียนนานไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่า
ไม่นานหลักสูตรเราประมาณ 16 ชั่วโมง
ผมอยากเรียนชุดนี้ 16ชั่วโมง
16ชั่วโมงเรียนอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ
แต่เขาไอ้ชุดนี้เราเปิดสอนที่นี่นะคะสถานที่นี่เป็นสาขาย่อยนะคะเราเรียนทุกวันอาทิตย์นะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง4
ครับ ครับ ครับ
โมงเย็น
10 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้2 วันก็หมดแล้วเสียอาจารย์จบเลยใช่ไหม
แล้วก็มันจะมีต่อเนื่องภาคพิสดารอีก
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
มีภาคแก้ไขแบบ
เอาละครับทีนี้
ค่ะ
อีกหนึ่งวิชานะครับที่จะปิดท้ายกันของสมาคม ไพ่พ่อมดใช่ไหม
ไพ่พ่อมด
ไพ่พ่อมดเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพบกับไพ่พ่อมดว่าไพ่พ่อมดคืออะไร
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งวิชานะครับที่หลายคนก็ถามถึง ไพ่พ่อมดเป็นยังไงครับอาจารย์
ค่ะไพ่พ่อมดนะคะ จริงๆมันก็หน้าไพ่เนี่ยจะคล้ายกับไพ่ป๊อก แต่เผอิญของเรามีความพิเศษคือไพ่ของเราต้องใช้2สำรับสีเงินและสีทองนะคะ แล้วหน้าไพ่เนี่ยจะมีความพิเศษนะคะ ในเรื่องของคนเขียนไพ่ของแต่ละท่าน ในไพ่พ่อมดนี่บอกชะตาชีวิตนะคะ ตั้งแต่แรกเกิด จน นะแต่ว่าคนที่มาใช้รับการพยากรณ์เนี่ยส่วนมากเขาจะมาเจาะถามเป็นเรื่อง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 ระยะเวลา3เดือน6เดือน9เดือน จุดสำคัญเลยคือ ไพ่เนี่ยต้องใช้2สำรับค่ะ เราไม่ใช้สำรับเดียวนะคะ เรามีการเรียนการสอนและเปิดการเรียนการสอนอยู่ที่วัดเทพนารีนะคะ ในนามของสหพันธ์โหรนะคะ ถ้าผู้ใดหรือท่านใดสนใจนะคะ สมัครได้ที่สมาคมเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดอยากรับการพยากรณ์นะคะ เบอร์ของอาจารย์หน่อยนะคะ 0816255203 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่มันเป็นความมหัศจรรย์นะคะ รับรองว่าแม่นแม่นแบบชนิดที่ว่าอ่านจากตัวเลขในไพ่สีเงินและสีทองเนี่ยออกมาได้ยังไงตอบปัญหาตอบคำถามได้ทุกเรื่องค่ะ ทุกเรื่องมีคำตอบให้จากไพ่พ่อมดนะคะ ในความพิเศษคือไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คุณมีไพ่2สำรับถ้าท่านที่จะมาเรียนนะคะ กับผ้าปูนะคะ เรามีขั้นตอนการเรียนเราเรียนแค่6ครั้งเองค่ะนะคะ ใน6ครั้งนี้ท่านไปประกอบเป็นวิชาชีพหาเป็นรายได้เสริมได้เลยนะคะ สนใจติดต่อที่จะเรียนนะคะ ได้จากเบอร์สมาคมเลยนะคะ สมาคมเดี๋ยวเราจะแจ้งให้กับทางพิธีกรนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจและอยากเรียนโหราศาสตร์ของทางสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าติดต่อมาตามเบอร์นี้นะครับและที่สำคัญครับ เรียนจบแล้วมีใบประกาศนียบัตรมอบให้กับทุกท่านด้วย ที่สำคัญครับ ไม่ตกงานใช้เป็นอาชีพได้เลยครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณปรมาจารย์ทั้งสองท่านและท่านรองนายกมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ